สวัสดีครับนักเรียนวันนี้ครูจะแนะนำ การใช้งานโปรแกรม Photoshop เบื้องต้นนะครับ เมื่อนักเรียนเปิดโปรแกรม Photoshop ขึ้นมาแล้วเนี่ย นะครับหน้าตาของโปรแกรม Photoshop เนี่ยก็จะมีลักษณะดังภาพนะครับ เรามารู้จักเครื่องมือนะครับนะด้านบนตรงนี้นะครับเขาเรียกว่า menu bar นะครับนะ menu bar เนี่ยก็คือจะเป็นส่วนของการเก็บเครื่องมือต่างๆที่เราใช้งานนะครับเริ่มตั้งแต่ไฟล์จนถึง Help นะครับ ต่อมานะครับด้านล่าง menu bar ตรงนี้นะครับเรียกว่า Option Bar นะครับ Option Bar นะ ส่วนด้านซ้ายนะครับตรงนี้เรียกว่า Toolbox นะครับหรือว่า Tool Panel นะครับ อาจจะเป็นกล่องสำหรับเก็บพวกเครื่องมือที่เราใช้งานนะครับ ส่วนด้านขวานะครับตรงนี้เรียกว่า Panel หรือว่า Palette นะครับ จะใช้ในการเก็บคุณสมบัติของเครื่องมือที่เรากำลังใช้งานหรือขั้นตอนการทำงานนะครับ เรามาดูรายละเอียดนะครับ ในส่วนของเมนูไฟล์นะครับก็ใช้ในการเปิดไฟล์และก็สร้างไฟล์นะครับแล้วก็เซฟไฟล์นะครับ เมนู Edit นะครับก็คือใช้ในการ ย้อนกลับการทำงานนะครับการยกเลิกคำสั่งต่างๆการตั้งค่าต่างๆนะครับ เมนู Image นะครับใช้ในการปรับรูปภาพนะครับ เมนู Layer นะครับก็คือใช้ในการ ใส่เอฟเฟกต์นะครับให้กับ Layer นะครับ เมนู Type นะครับใช้เกี่ยวกับการ พิมพ์นะครับหรือภาพสามมิตินะครับ หรือเมนู Select นะครับก็คือส่วนใหญ่ใช้ในการเลือกนะครับใช้ในการเลือกนะครับเมนู Filter นะครับตัวนี้เป็นเสมือนหัวใจสำคัญของโปรแกรมเลยนะครับเพราะว่า จะสามารถ ใส่เอฟเฟกต์ต่างๆให้กับภาพนะครับ แล้วก็เมนู ทรี ดี นะครับตัวนี้บางบางเวอร์ชันก็จะไม่มีนะครับใช้ในการสร้างภาพสามมิตินะครับ View นะครับใช้ในการ ย่อขยายมุมมองต่างๆนะครับ Zoom in Zoom out นะครับ เมนู Windows นะครับใช้ในการเรียก Panel นะครับหรือว่า Palette ที่อยู่ด้านขวานะครับ อย่างเช่นครูคลิกที่คำว่า Action นะครับ ก็จะสังเกตว่ามี Panel Action นะครับโผล่ขึ้นมานะครับหรือครูจะคลิกที่ his his histogram นะครับก็จะมี histogram ขึ้นมานะครับ ในส่วนของคำสั่งบนเมนู Windows เนี่ยจะมีคำสั่งที่เราสนใจก็คือ Workspace นะครับ กรณีที่เราใช้งานโปรแกรมไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยตัว Panel หรือว่า Palette หรือว่าเครื่องมือต่างๆมันมันไม่อยู่กับที่นะครับมันหายไปเนี่ยนะครับเดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างนะครับ เราสมมุติกรณีที่แบบเครื่องมือมันกระจัดกระจายอย่างนี้นะครับ ตรงไหนที่นักเรียนลองลองคลิกตามได้เลยนะครับ ตรงไหนที่นักเรียนลองคลิกลากออกมาได้เลยนะครับ ที่ต้องการจะคลิก กรณีนี้นะครับ หรือเรากดปิดนะครับ เผลอไปกดปิด นะเราก็ไปที่เมนู Windows นะครับ แล้วก็ไปที่ Workspace นะครับ แล้วก็ไปที่ Reset Essential นะครับ เมนูก็จะกลับคืนสู่สภาพปกตินะครับ Work Workspace เราก็กลับคืนสู่สภาพปกตินะครับต่อมานะครับ เรามาดู Workspace นะครับ ก็จะมีอยู่ถ้าเป็นเวอร์ชัน ซี เอส ห้า นะครับ ที่เราเรียนเนี่ยนะครับ ก็จะมี Essential นะครับ มี Painting มี Photographer Photography นะครับ แล้วก็ Drawing นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็เป็น Workspace อย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งเราถนัดจะใช้แบบไหนก็เลือกลองเลือกดูนะครับ มันก็จะมีความต่างกันเล็กๆ น้อยๆนะครับ ก็โดยปกติก็ใช้เป็น Essential นะครับ ต่อมานะครับ บริเวณด้านบนมาดูขยายความตรงส่วนของ Option Bar นะครับ ตรงนี้เนี่ยถ้าครูเลือกเครื่องมือตัวใดนะครับ Option Bar นะครับ ก็จะเปลี่ยนไปตามเครื่องมือที่ครูเลือกนะครับ ให้นักเรียนสังเกตด้านบนนะครับ Option Bar ตัวนี้เปรียบเสมือนเป็นเมนูย่อยๆนะครับ ที่ ให้เราปรับแต่งคุณสมบัติของเครื่องมือนะครับ นั่นเองนะเช่นเราจะเลือกถังสีนะครับ มันก็จะมี option ให้เราเลือกว่าเราจะเลือกสีไหนนะครับ เราจะเลือกโหมดอะไรนะครับ เลือก opacity แบบไหนนะครับ ตรงนี้นะครับ เราก็ รู้จักกับส่วนประกอบของโปรแกรมไปแล้วนะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวครูก็จะเริ่มเลยนะครับ เราจะสร้างเอกสารขึ้นมานะครับ โดยทั่วไปแล้วการสร้างเอกสารก็จะเหมือนเหมือนกันทุกโปรแกรมนะครับ นี้เราก็ไปที่คำสั่งไฟล์ new ครับ หรือกด Ctrl N ก็ได้ครับ เมื่อเรากด new เนี่ยนะครับ จะพบว่ามีหน้าต่างขึ้นมาเพื่อให้เรา ปรับแต่งค่านะครับนะตรงนี้ name เนี่ยนะครับ เราก็ตั้งชื่อไฟล์ได้เลยนะครับ ขอให้เรียนตั้งเป็นเลขที่นะครับ ศูนย์หนึ่ง underscore section นะสมมุติ section ห้านะครับ ศูนย์หนึ่งเนี่ยคือเลขที่นะครับ section ห้าเนี่ยก็คือตอน document type เนี่ยนะครับ จะมีหลาย รูปแบบ นักเรียนก็ขอให้ใช้เป็น custom ก่อนนะครับ custom ใครอยากทราบรายละเอียดของ document type ขอให้ไปดูใน PowerPoint ที่ครูทำให้นะครับ สรุปให้ มาดูนะครับ ความกว้างนะครับ ครูจะใช้ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบหก นะครับ หน่วยตัวนี้เนี่ยจะปรับเป็นพิกเซลนะครับ เป็นหน่วยที่เราใช้กับ จอภาพคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็สูง เจ็ดร้อยหกสิบแปด นะครับ เป็นขนาด High Def นะครับ แล้วก็ Resolution ความละเอียดนะครับ ใน หนึ่ง นิ้วเนี่ยนะครับ จะใช้เม็ดสีอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบสอง ถึง หนึ่งร้อย ถ้าเป็น on screen นะครับ อุปกรณ์พกพาต่างๆนะครับ แต่ถ้าเราต้องการจะสร้างเอกสารเพื่อนำไปส่งโรงพิมพ์นะครับ เราก็จะต้องปรับ resolution เพิ่มขึ้นเป็น สามร้อย พิกเซลต่อนิ้ว เพื่อความละเอียดยิ่งขึ้นนะครับ ต่อมานะครับ Color Mode ตัวนี้นะครับ ก็ใช้เป็น อาร์ จี บี นะครับ Red Green Blue นะครับ Color ก็ใช้ แปด บิตนะครับ ก็จะแสดงสีได้ทั้งหมด สิบหกจุดเจ็ด ล้านสีนะครับ Background Content ตัวนี้ก็ใช้เป็นสีขาวนะครับ แล้วก็ส่วน Advanced เนี่ยก็ไม่ต้องปรับนะครับ โอเคเลยครับ นี่คือหน้าเอกสารเปล่าๆนะครับ ในส่วนของโปรแกรม Photoshop นะครับทีนี้เดี๋ยวครูจะลองปรับขนาดเอกสารนะครับ สร้างเอกสารขึ้นมาสักอีกหนึ่งหนึ่งตัวอย่างให้ดูนะครับโดยใช้ค่าเดิมทั้งหมดนะครับตรงนี้ขอไม่เปลี่ยนชื่อนะครับ เป็น Untitled นะครับ แล้วก็ความกว้างความสูงเท่าเดิมนะครับ ขอปรับ background content นะครับ เป็นสี transparent นะครับ แล้วก็ตอบโอเค เมื่อเราเลือก background เป็น transparent เนี่ยนะครับ สีของ background ก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆ ลายหมากรุกเล็ก ๆ นะครับ ตัวนี้หมายความว่าพื้นหลังเนี่ยจะมีลักษณะใส ถ้าเราสร้างไฟล์ขึ้นมาแล้วเราเซฟเป็นนามสกุล พี เอ็น จี นะครับ ลักษณะของภาพนี้ก็จะมองเห็นทะลุไปข้างหลังได้ในส่วนที่เป็นช่องว่างนะครับ แต่ถ้าเราเซฟเป็น JPEG นะครับ ถึงแม้เราจะสร้างไฟล์เป็น transparent เวลาเราเซฟนะครับ มันก็จะเป็นไฟล์ทึบ